กินส้มตำกับลูกค่ะ อันนี้ของลูก ส่วนอันนี้ของคุณแม่นะคะ เอ้ย อันนี้ของแม่เผ็ด คุณแม่ชิมนะคะ คุณแม่ชิม ดี ดีมากเลยอะ เลิศ ได้ อะไรอะ กินพร้อมกันเร็ว น้องหยิบเส้นมะละกอของน้องสิ กินพร้อมกันแม่ หนึ่ง สอง สาม มีมะกอกด้วยนะคะ มะกอก เลิศ อร่อย เลิศ อีกคำหนึ่งจ้า
จ้า
อ๋อ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย